สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ก็ไม่พลาดอีกแล้วครับ เจ้าส้มเช้งขับโดยหัวหน้าโจ้ยจอมโหดมันฮาเรา สงสัยว่าปีนี้ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว รถคันนี้หาแต่ปลาอย่างเดียวครับ วันนี้งานด่วนครับ มาทำอะไร เจ้าส้มเช้งกับหัวหน้าโจ้ยมาทำการลอกนี่นะฮะ ลอกแหนหรือลอกวัชพืชที่อยู่ในบ่อ ให้มันมีน้ำให้มันใสหน่อย โอ้โห นี่เต็มเลย มองไม่เห็นน้ำเลย นี่ แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมีบุคลากรนะ หรือคนนี่แหละ ช่วยกันครับ จะให้เจ้าส้มเช้งลงไปกวาดเอาเนี่ย สงสัยจะจมไม่ได้โพแน่ นี่อาศัยว่าให้ดันไล่ๆมาครับ ให้มาถึง ให้มาถึงแมคโคร แล้วทีนี้แมคโครก็จะตักพวกวัชพืชนี่ขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ ตักแบบนี้ไม่แน่อาจจะมีปลาติดด้วยนะ นี่ ค่อยๆเกลี่ยมานะหัวหน้า ค่อยๆเกลี่ยมานะ วัชพืชก็ประกอบด้วยอะไรแหน่ นี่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 กำลังเคลื่อนกำลังเคลื่อนนะ ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ย ถ้ามันเกลี่ยมาเรื่อยๆเห็นไหมรอยเคลื่อนอ่ะนะฮะวัชพืชเคลื่อนมาแล้วเคลื่อนมาแล้วค่อยๆฮะ มันก็ทำให้คนไม่ต้องหนัก โอ้โห มันเคลื่อนตัวมาเลย มันเกาะแน่นจริงๆครับ นี่ทีแรกเขาตัดผ่าครึ่งเลยนะ นี่มันจะมีร่องน้ำผ่าครึ่งเอ๊ะดูทางเลย พอดีที่เจ้าส้มเช้งยืนได้พอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆเอา นี่ เวลาตักขึ้นมาแล้วต้องเกลี่ยเลยนะ เขาบอกไม่ให้เกลี่ยหรอก แต่หัวหน้าโจ้ยเราชอบเกลี่ย เกลี่ยเพื่ออะไร หาปลา จะมีปลาอีกไหม เดี๋ยวเราคอยดูกัน อ่ะ ค่อยๆเกาะ ค่อยๆเกาะมาครับ จะทำแบบเร็วๆไม่ได้นะ ถ้ามันขาดขึ้นมาปุ๊บซวยอีก ต้องใช้แรงงานคนอีก ดันเข้ามาครับ ค่อยๆค่อยๆตะล่อมเข้ามาฮะ ลงไม่ได้นะครับ ลงได้อยู่ แต่จมครับ <laughs> เดี๋ยวจะถามว่าลง ลงไม่ได้เลย ลงได้ครับ แต่จมครับ อยู่ในน้ำนี่แหละ ไม่ได้เอาวัชพืชออกหรอก นี่ ต้องเอาใกล้ๆถึงตลิ่งแล้วก็เอื้อม เอ๊ะมันจะมีปลาไหมเนี่ย หาปลาอย่างเดียวเลยฤดูกาลนี้คันนี้ ดูดิ มีไหม สงสัยจะยากหน่อยนะ ถ้าไม่วิทน้ำอ่ะ <laughs> หรือจะวิทดี จะจะกล้าลงทุนอีกไหม พอดีแหละ เดือนนี้ก็ไม่แห้งมั้ง น้ำต้องเยอะ ถ้าเอาแม็คโครวิทนี่พอดีแหละ ดูครับแกค่อยๆเกาะมานะเกาะมานะ นี่ยังดีนะที่มันแข็ง ถ้าดินไม่แข็งนี่มีสิทธิ์หน้าขมำได้นะ เอ้ยผมอาบน้ำมาแล้วโอ้โหผมอาบน้ำมาแล้วยังวะ นี่แหละ บางท่านก็บอกว่าให้บุญรอดเข้าใกล้ๆหน่อย เข้าใกล้ๆก็เป็นแบบนี้แหละอย่างที่เห็นนี่แหละ ดูเกียร์ เกียร์หาปลา มันจะมีไหม นี่ว่าอาศัยว่าที่ยืนมันแข็งดีนะ ถ้าที่ยืนไม่แข็งนี่ เจ้าส้มเช้งนี่มีสิทธิ์หน้าขมำลงไปได้เลยนะ เออค่อยๆค่อยๆผมไม่ใช่สโลนะครับ แต่หัวหน้าโจ้ยค่อยๆครับค่อยๆดึงมาครับนี่นี่ค่อยๆเคลื่อนมา อย่าว่าเอ๊ะทำไมมันช้าจังทำไมสโลจังเอออย่าไปเดินเข้ามาก นี่ค่อยๆค่อยๆอะ อ่ะ บางท่านก็ ไปตัดรอยนะ มีมีดอันหนึ่งคอยสับสับสับให้มันขาดครับ เอาเทียหน่อยเทียหน่อยให้มันเคลื่อนมาฮะยืนได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวฮะฝั่งอื่นแคบหมด เจ้าส้มเช้งต้องยืนฝั่งนี้ฝั่งเดียว แล้วใช้คนตัดเอาแบ่งมาทีละหน่อยทีละหน่อยค่อยๆดันมาให้เจ้าส้มเช้งฮะนี่นี่ค่อยๆเคลื่อนมาแล้วฮะค่อยๆเคลื่อนมาแล้ว กว่าจะมาได้ก็พอดีแหละปลารู้ ปลาหายหมด อ่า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 มันถอยหลังไปแล้วถอยหลังไปแล้วรีบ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  รีบดึงเข้ามา <laughs> ถ้าให้ดีนะ หาเชือกอะผูกกับไม้ แล้วก็เฟี้ยงไปแล้วก็เอาแมคโครดึงมาเลย ดึงมาทั้งแผงนั่นแหละหรือไม้ไผ่ลำยาวๆฮะ เฟี้ยงไปฮะแล้วก็ใช้ เชือก แขวนกับบุ้งกีแล้วก็ดึงเข้ามายังไม่ได้ครับหัวหน้ายังไม่ได้หรอก เมื่อวานเนี่ย เจ้าได้ไปเยอะแล้ว ปลาน่ะ ขายได้ไม่รู้กี่พันแล้วมั้งเมื่อวาน สองถังใหญ่ๆอ่ะสองถังกว่าฮะถังที่มันจุน้ำแข็งที่เมื่อวานที่ผมถ่ายดูอ่ะ อัดเต็มถังเลยฮะสองถังอ่ะ ขายถุงละห้าสิบบาท ปลาขาวกับปลากดเมื่อวาน ออกไปขายตั้งแต่ตีสาม ยันถึงข้างวันเลยเมื่อวานเกือบครึ่งวันค่อนวันนะฮะ วัชพืชพวกผักตบพวกอะไรเงี้ยผักบองอะไรต่ออะไรเงี้ย ถ้าไม่ดูแลมันมันขยายเร็วครับพวกนี้ ขยายเร็ว ขยายพันธุ์ขยายอะไรเร็วแป๊บเดียว ต้องเก็บให้เกลี้ยง เก็บแล้วต้องคอยมันถามว่าเกลี้ยงไหมไม่ไม่เกลี้ยงหรอกมันก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆลงเหลือแต่ทีนี้แหละมันจะ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆถ้าไม่ดูแลมันก็จะเต็มแบบนี้อีกแหละ เต็มแบบนี้เต็มผืนเต็มหมดเลย ผมเคยลอกมาก่อนเจ้ากันยาว แค่ปีเดียวแหละปล่อยทิ้งไว้เต็มเหมือนเดิมมันขยายพันธุ์เร็วเหลือเกิน วัชพืชพวกนี้ อาบน้ำให้มันหน่อยดิ เมื่อวานก็ไปลุยหาปลามาแล้ว ไม่ตักน้ำสาดสักหน่อย ผมกลัวจังเลย กลัวที่ยืนจะหน้าขมำ แต่ว่ามันแข็งอยู่หรอก สระลูกนี้ ขุดมาหลายปีแล้ว ภูสระก็แข็งหมดแหละ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ แหมค่อยๆค่อยๆมานะ นี่ค่อยๆมาแล้วมันก็หมดเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ นี่ คนนี้ก็ สับสับครับนี่ต้องตัดให้มันขาด ไม่งั้นนะดึงมาทั้งแพมันคงไม่มาหรอกมันหนัก หนักนะเวลาดึงมาน่ะ ต้องตัดแบบนี้แหละตัดให้ขาดทีละหน่อยทีละหน่อยนี่ นี่รอยเขาตัดมาแล้วครึ่งหนึ่ง นี่ ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ผมถ่ายเห็นชักเริ่มกว้างขึ้นเลยไหม ชักเริ่มเห็นน้ำกว้างขึ้นแล้ว โอ้โห ปล่อยทิ้งไว้จน แหน เต็มเลย อ้าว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 ทำไมมันถอยหลังมาล่ะ ดึงไปแล้วก็ถอยหลังอันนี้ เฮ้มันจะมีปลาไหมเนาะ ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะนี่ มันก็จะเริ่มหมุนกันแล้ว หมุนมาหา เจ้าส้มเช้งแล้วโอ้โหดึงมาเลยดึงมาก่อน เอามาให้มันกองเต็มหน้าเลยแหละจะเพิ่งตักนี่ นี่มาแล้วเคลื่อนมาแล้วครับโอ้โห ลอยเป็นแพเลย นี่เริ่มขยายกว้างขึ้นแล้วนะ จากเมื่อกี้แคบๆ นี่รอย วัชพืชเคลื่อนตัวไปแล้ว นี่เอาไปใกล้ๆอยู่นั่นแหละ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ย จอมโหดบรรหาของเราเหมือนเดิมครับมาทำการลอกวัชพืชครับ โอ้โอ้โอ้ถอยหลังไปแล้วถอยหลังไปแล้วถอยหลังไปแล้ว ดึงมาแล้วก็ถอยหลังไปนะ <laughs> ฮะ หมูได้หาปลาแหละ ผักวัชพืชมันลอยกลับคืนไปแล้วหัวหน้าดึงกลับคืนมาใหม่แล้ว สงสัยจะไม่มีปลาหรอก หรือจะมีก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ